สวัสดีค่ะ ระยะนี้เกือบทั่วทุกภาคยกเว้นภาคกลางและก็กรุงเทพปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ 60 ไปจนถึง 80% ของพื้นที่นะคะ สาเหตุหลักๆก็มาจากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะคะ และนอกจากนั้นวันนี้ก็ยังคงมีร่องมรสุมนะคะพาดผ่านจากบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะเข้ามาหาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือกลุ่มฝน ซึ่งปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ซึ่งฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะตามบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และในจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะคะสำหรับระดับความสูงของคลื่นในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นแล้วนะคะ โดยอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนช่วงนี้จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะสำหรับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ ส่วนที่บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและก็อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ เราข้ามไปดูความคืบหน้าล่าสุดของพายุแรงนะคะ วันนี้พายุนั้นคาดว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ที่วางแผนจะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางกันไว้ด้วยค่ะ กลับมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาควันนี้รวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรใน 7 วันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระยะนี้เกษตรกรให้ระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เกษตรกรให้ระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น จากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ ระยะนี้ฝนที่ตกและหยุดสลับกัน ให้ระวังและป้องกันศัตรูพืชจำพวกหนอน ควรสำรวจดูหลังคาโรงเรือนและแผงกำบังลมฝนสาดหากชำรุดเสียหาย ให้รีบซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อโดยตรง และหลังฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้น ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน อาจจะเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้สำหรับชาวเรือและชาวประมงระยะนี้ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนยังควรงดออกจากฝั่งค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ